ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผม DAEJIM เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเกมแข่งรถอินโทรมา วันนี้มาอยู่กันในเกมซิ่งรถหนีตำรวจ เดี๋ยวจะซิ่งให้แลกเลย เปิดหัวมาก็โหมก่อนเลย ไอเรื่องขับรถเนี่ยผีถนัดนักแหละ ผีไม่อยากจะพูดเมื่อก่อนเนี่ยผีเป็นตัวแสดเลยแหละ ตีนผีเหยียบถึงคันเร่งเมื่อไรบรรลัยแหล่งานนี้ รู้จักดอนนะเปล่าดอนนะเมื่อก่อนเป็นลูกศิษย์ผีเองแหละผีนี่สอนมันมา skill การขับรถน้องๆคิดว่ามันได้มาจากใครล่ะมันได้มาจากผีนี่แหละ เอาเป็นว่าไปดูกันเอาเองละกันว่าฝีมือของผีเนี่ยมันขนาดไหน ไม่ว่าขับย้อนศรผีก็หลบได้หมด ดูสิมันกำลังจะมาตัดหน้าผีเดี๋ยวผีจะ อ้อมไปด้านข้างเราจะค่อยๆแอบมุดไปตามซอกมีซอกไหนเราก็แอบไปตามซอกนั้นแต่เราต้องขับค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเพราะว่ามันตามเราไม่ทันหรอก แต่ที่สำคัญเราต้องหลบมันให้ได้ ไปเราต้องหนีมันให้ได้อย่าให้มันตับเฮ้ย คือมันโกงอะครับท่านผู้ชมมันมาตัดนะเพื่อให้รถผมชนกับรถคันอื่นน่ะคิดดู คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณตำรวจ นี่ถ้าขับรถเครื่องเสร็จมันไปแล้วนั่นเนี่ย โดนกระชากตกรถไปแล้วอุ๊ยไม่เอาสิไม่พูด เล่นเกมต่อดีกว่า มาสิครับคุณตำรวจ จับผมให้ติดสิครับแน่จริงหรือเปล่า อุ๊ย เมื่อกี้ฟุก มาต่อเลยรับรองคราวนี้ไม่พลาดแน่ก็มาดิครับมาจังหวะนี้ผมไม่เห็นตำรวจแล้วนะไม่รู้ว่ามันอยู่ท้ายขบวนหรือเปล่า สงสัยตามไม่ทันเอ้ย นี่มันแผนสอนแผนนี่ว่า ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าผมจะผ่านมันไปได้ ไม่ว่าคุณตำรวจจะกีดกันผมแค่ไหนผมจะไปถึงจุดหมายของผมให้ได้ แต่คุณตำรวจจะมาจับผมทำไมเนี่ย ผมไม่เข้าใจผมยังไม่ได้ทันทำอะไรผิดเลย แต่ก็มีนะไปแย่งขนมเด็กอนุบาลกินแต่ไม่น่าจะเป็นโทษร้ายแรงขนาดนี้ครับ ที่ต้องทำให้คุณตำรวจต้องมาวิ่งไล่จับผมขนาดนี้ ไม่รู้ไม่อยู่ละผมจะไม่ยอมให้คุณตำรวจมาจับผมแบบนี้ ผมมีสิทธิ์ ที่จะเป็นอิสระ คุณตำรวจอย่ามากีดกันอิสระของผมนะครับ เออ ไม่เอาครับคุณตำรวจผมไม่ยอม คุณตำรวจคุณไม่ไปดูแลคนอื่นบ้างเหรอไม่ต้องมาดูแลผมหรอกผมดูแลตัวเองได้ ผมต้องกลับไปดูแลลูกเมียปล่อยผมไปเถอะ
No.
ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมียี่สิบ คุณตำรวจจะเอาอะไรจากผม ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ยอมให้คุณมากลั่นแกล้งผมอีกแล้วหมาคุณต้องการให้ผมสู้ผมก็จะสู้ ผมจะกลับไปให้ถึงที่บ้าน พี่น้องฉันต้องได้กินกุ้ง ตกลงไปส่งกุ้งใช่ไหมใช่ แล้วตำรวจตามคุณมาทำไมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขาต้องการอะไรจากผมนี้ผมพยายามหลีกเลี่ยงเขาแล้วนะเนี่ยเขาก็ตื้อผมไม่เลิก ไม่เป็นไรเขาอยากจะตามมาก็ให้เขาตามมา แต่เขาคงตามเรามาไม่ทันหรอกดูจากระยะแล้วเอาให้วิเคราะห์ถูกบางก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮั่นแน่เป็นเกมนี้ว่า ไม่เป็นไรลุกขึ้นใหม่แล้วหนีต่อ เอาสิคราวนี้ตามมาให้ทันละกัน อ่ะโทษทีรถพี่มันแรงถูกล้องสุดแรงเลยแซงไม่ได้ คราวนี้ผมไม่ยอมแล้วนะคุณตำรวจผมจะไม่ให้คุณตำรวจทำร้ายผมเด็ดขาด เพราะฉันต้องได้กินกุ้งแม่ฉันต้องได้กินกุ้ง เพื่อประโยชน์ของลูกค้าผมจะไปส่งให้ถึงที่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆผมก็จะคว้าฟันมันไป ไปหาคุณให้ถึงที่ของต้องไปถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย เพราะเราใส่ใจลูกค้าทุกคน มีสปอนเซอร์ไหมเนี่ยไม่ไม่มีถ้ามีก็ดีสิเออจริงด้วย ยังตามมาอีกนะทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้ เออคุณนะสั่งปลาแห้งสองโลปลาหมึกสี่โลฮะเท่าไหร่ครับ อ้าวเวนขับหนีแทบตาย แค่ตามมาซื้อปลาเนี้ยนะมันเลยละกูสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย